อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะคะ วันนี้มาพบกับครูตัวในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เทอม2แล้วนะคะนักเรียน วันนี้ก็เป็นคาบที่1เลยของวิชาคณิตศาสตร์นะคะลูก เข้ามาเทอม2แล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ปิดเทอมมาหลายวัน สบายดีไหมเอ่ย สบายดีเนาะ เทอม2นี้เราก็ยังเรียนออนไลน์เหมือนเดิมนะคะลูก เนาะ เพราะว่าอะไรเอ่ย ว่าโควิดก็ยังระบาดอยู่นะคะ ทำให้เราเนี่ยยังต้องเรียนออนไลน์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนกันนะคะ เนาะ เวลาเรียนเราก็เรียนเนาะ เวลาเล่นก็เล่นนะคะ โอเคไหมคะ โอเค ก่อนที่เราจะมาเข้าบทเรียนของวันนี้เนี่ย มาอ่านดูอากันก่อนนะคะ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิชเราะห์ลีซอดรี วะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตันมินลิซานี ยัฟกอฮูกอลี อามีน บทเรียนวันนี้ ก่อนที่เราจะมาเข้ากิจกรรมของวันนี้เนี่ย ไหนครูขอถามหน่อยสิคะว่า นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรบ้างที่อยู่แถวแถวบ้านเรา ที่อยู่ในบ้านเราหรือว่าอยู่ข้างๆบ้านเรา นักเรียนรู้จักสัตว์อะไรบ้างคะ ไหนลองคิดสิ รู้จักอะไรบ้างเอ่ย มีอะไรบ้างคะที่นักเรียนรู้จักที่อยู่แถวบ้านหรือว่าในบ้าน หรือนักเรียนอาจจะเลี้ยงเองก็ได้ นักเรียนคิดว่ามีสัตว์อะไรบ้างคะ มีแมวเนาะ ไหนใครเลี้ยงแมวบ้างเอ่ย มีหลายคนเลยเลี้ยงแมวใช่ไหมคะ แล้วก็สัตว์อะไรอีกที่นักเรียนเห็นอยู่แถวบ้านเรา มีไก่ใช่ไหมคะ ไก่ก็มี มีแพะ บางคนข้างๆบ้านมีแพะ แล้วก็มีอะไรอีกคะ มีสุนัข หรือว่ามีหมานั่นเองใช่ไหมคะ ไหนใครเลี้ยงหมาบ้างเอ่ย มีไหม ไม่มีเนาะ เพราะว่ามุสลิมเราเลี้ยงหมาได้ไหมคะลูก ไม่ได้เนาะ แต่บางคนมีหมาอยู่ข้างๆบ้านใช่ไหมคะ มีสุนัขอยู่ข้างๆบ้าน เพราะอาจจะเป็นของเพื่อนบ้านที่เป็นไทยพุทธเลี้ยงอยู่ใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูกิจกรรมของวันนี้กันเลยดีกว่าว่าจะเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะคะ กิจกรรมของวันนี้ มีชื่อว่าอะไรคะ ไหนลองอ่านพร้อมๆกันสิ กิจกรรมของวันนี้คือกิจกรรม มากกว่าอยู่เท่าไหร่นะ ใช่ไหมคะ กิจกรรมมากกว่าอยู่เท่าไหร่นะ อะไรนะที่มากกว่าอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ นักเรียนเห็นอะไรคะตอนนี้ เห็น อะไรเอ่ย ไหนลองดูซิ เห็นอะไรคะ เห็นสุนัขใช่ไหมคะ บางคนว่าเห็นสุนัขครับ เห็นหมาค่ะ แล้วก็เห็นอะไรอีกเอ่ย เห็นแมวครับ ใช่ไหมคะ เอ๊ะ สุนัขในรูปนี้สีอะไรคะ สีส้มเหรอ ไหนใครว่าสีส้ม บางคนบอกว่าสีส้มก็มีนะคะ แต่จริงๆแล้วสุนัขในรูปนี้คือสีอะไรคะ สีขาวนั่นเองใช่ไหมคะลูก แล้วก็แมวล่ะคะ แมวสีอะไรเอ่ย แมวสีส้มนั่นเองใช่ไหมคะ แล้วทีนี้กิจกรรมของเราเมื่อกี้ก็คือมากกว่าอยู่เท่าไหร่นะ ตอนนี้นักเรียนกำลังเห็นหมากับ แมวใช่ไหมคะ หมากับแมว ใช่ไหมคะลูก ตัวสีขาวนี่ก็เป็นหมา ใช่ไหมคะ ส่วนตัวสีส้มก็เป็นอะไรคะ ตัวสีส้มนี้ก็คือเป็นแมวนั่นเองใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนคิดว่าหมากับแมวเนี่ย มีอะไรมากกว่าคะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไหนลองดูซิว่ามีอะไรมากกว่าเอ่ย ให้คิดเองนะคะ เดี๋ยวครูมีใบงานให้ทำเนาะ ให้นักเรียนลองดูว่า เอ๊ะ หมากับแมวเนี่ย อะไรมากกว่ากันนะ นะคะ ไม่เฉลย ครูไม่เฉลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดู รูปต่อไปดีกว่า ว่าเป็นรูปอะไรเอ่ย ตอนนี้นักเรียนเห็นอะไรคะ เห็นเค้กใช่ไหมคะลูก เค้กกับอะไรเอ่ย เค้กกับจานใช่ไหมคะ ไหนใครชอบกินเค้กบ้างเอ่ย หลายคนเลยชอบกินเค้กใช่ไหมคะ เค้ก นักเรียนเห็น เค้กกับจานตอนนี้ใช่ไหมคะลูก เค้กของเรามีอะไรอยู่ข้างบนเอ่ย มีสตรอเบอรี่เนาะ เป็น เค้กสตรอเบอรี่นั่นเองใช่ไหมคะ อันนี้เค้ก ส่วนสีขาวๆนี้ก็คือ จานนั่นเองใช่ไหมคะลูก แล้วนักเรียนคิดว่าเค้กกับจานเนี่ยมีอะไรมากกว่ากัน ไหนลองดูสิ บางคนเริ่มตอบกันแล้ว ครูก็จะไม่สรุปเหมือนกัน ครูก็จะไม่เฉลยเหมือนกันว่า เอ๊ะ เค้กกับจานเนี่ยมีอะไรมากกว่า เดี๋ยวเรามาดูใบงานกันเลยว่าครูจะให้ทำยังไงนะคะ ใบงานของเราเป็นแบบนี้นะคะลูก ใบงานของเราเนี่ย เรามาดูคำสั่งที่1กันก่อน คำสั่งที่1ก็คือฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็นหมากับแมวนั่นเอง คำสั่งที่1บอกว่า ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาว่ามีหมามากกว่าแมวอยู่เท่าไหร่นะ ทีนี้เรารู้หรือยังว่าหมากับแมวอะไรมากกว่าคะ รู้แล้วว่ามีหมามากกว่าใช่ไหมคะลุง ทีนี้เนี่ยครูอยากจะรู้ว่า เอ๊ะ มีหมามากกว่า แล้วมีมากกว่าแมวอยู่เท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวให้นักเรียนลองทำนะคะ จะแทนหมากับแมวด้วยอะไรก็ได้ แล้วก็ลองทำดูว่ามีหมามากกว่าแมวอยู่เท่าไหร่ เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์ลงในนี้ แล้วก็คำตอบตรงนี้ด้วยนะคะ โอเคเนาะ เราเรียนไปแล้วตอนเทอม1นะคะ ว่าเขียนประโยคสัญลักษณ์ยังไงนะคะ โอเค ต่อไปมาดูคำสั่งที่2นะคะลูก คำสั่งที่2ก็คือจะเป็นเค้กกับจานใช่ไหมคะลูก เค้กกับจาน เค้กกับจานนักเรียนรู้หรือยังว่ามีอะไรมากกว่าเมื่อกี้ มีเค้กมากกว่าจานใช่ไหมคะ ทีนี้มาดูคำสั่งว่าจะให้ทำยังไง คำสั่งที่2ให้นักเรียนแสดงวิธีการหาว่ามีขนมเค้กมากกว่าจานอยู่เท่าไหร่เอ่ยนะคะ นักเรียนจะแทนเค้กกับจานด้วยอะไรก็ได้ แต่ต้องบอกครูว่ามีขนมเค้กเนี่ยมากกว่าจานอยู่เท่าไหร่เอ่ย เสร็จแล้วอย่าลืมเขียนประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็เขียนคำตอบให้ครูด้วย โอเคไหมคะ โอเคเนาะ ใบงานนี้เนี่ยนักเรียนสามารถปริ้นออกมาเองได้เลยนะคะ ปริ้นออกมาหรือว่าทำลงใน iPad ลงในคอมก็ได้นะคะลูก หรือไม่ถ้าใครไม่มีก็สามารถเขียนลงในสมุดก็ได้นะคะ ถ้าวาดรูปยากไม่ต้องวาดรูปก็ได้นะคะลูก แค่แสดงแนวคิดให้ครูเห็นได้เลยว่าเราจะแทนหมากับแมว จะแทนเค้กกับจานเนี่ยกับอะไรนะคะ จะปริ้นหรือว่าจะเขียนลงใน iPad หรือว่าจะเขียนลงในสมุดแล้วแต่ความสะดวกของนักเรียนเลยนะคะ ส่งวันนี้นะคะลูก ส่งวันนี้ตอนไหนก็ได้นะคะ แล้วพรุ่งนี้เรามาดูกันว่าของเพื่อนคนไหนทำแบบไหนกันบ้างนะคะ โอเคนะคะ สำหรับวันนี้ก็หมดค่าเพียงแค่นี้นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์